นี่เป็นห่อฮาตาลิได้นี่เนาะ โดยเอ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อนเบิดสุขูสุคน มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวจันอยู่ที่ห้านขายพัดลมพี่น้องเอ้ย ก็คือบ่าวจันนี่สิมาซื้อพัดลมไปให้ทาง สาวยาเพิ่นพี่น้องเนาะพอดีว่าทางพระครูคนเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นเคยซอยสาวยามาตั้งแต่ซื้อที่ซื้อดินให้เนาะมามื้อนี้เพิ่นก็เห็นว่าสาวยาเพิ่นยังบ่ทันมีพัดลมเนาะเฮือนก็เป็นเฮือนก่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนเนาะ มื้อนี้ก็สิมาถามเบิ่งพี่น้องเอ้ยราคาส่ำใดเนาะก็มีหลายยี่ห้อเนาะ โดยผู้แม่ค้าก็ยิ้มเป็นแป้นอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยสบายดี มาใกล้ๆในกล้อง <laughs> โดยอันขอถามราคาพัดลมแน่
โดย
มีราคาอย่างแน่เนาะนี่เนาะ
มีหลายราคาใด
แม่นบ่ ฮาตาลินี่เท่าใดนี่
ฮัตตาริมี1,200กับ1,400 สิมีตัวน้อยกับตัวใหญ่
อ๋อตัว <laughs> แพงขนาดเนาะ อันนี้บ่ตัวนี้เท่าไหร่
แม่นตัวนั้นละ1,200คันตัวใหญ่สีฟ้าละ1,400
1,400แบบน้อยลงมาอีกมีบ่
ตัวน้อยลงมาอีกก็มีแต่ตัวนี้เลย
อันนี้บ่อันนี้เนี่ย
ตัวนี้แหละเอาหัว
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้
บ่แม่นตัวนี้ก็1,200คือกัน
โอ้พี่น้องเอ้ยงบนี่บ่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ถ้าบ่แม่นฮาตาริเลยซะ
ตัวหน้าวีฮาร์ตัวหน้า890 บาท
ดีฮาร์ดพี่น้องเอ้ย
หากมีแต่ของไทยเบิดเลย
อ๋อ เห็นแต่ของไทยหมดเลยอันนี้ได้สันรุ่นนี้ซ้ำนี่
แม่นตัวนี้230,000 กีบ
เป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็
เป็นเงินบาทบ่ก็ประมาณ400ปลาย
400ปลายเนาะ อ๋อตัวพี่น้องเอ้ย งบสิพออยู่บ่เด้บัดนี้เนาะ <laughs>
โดย
เพราะว่ามันก็ เป็นยี่ห้อดีแน่เพิ่นว่าเนาะ โดยเอาจัก2อันนี่ลดให้อยู่บ่
สองหน่วยบ่
โดย
รุ่นวีฮาร์ตัวนี้ย้านยังแต่หน่วยเดียว
ยังตัวหน่อยเดียว
แม่น ไล่เอานำแต่
โดยพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาสงสัยสิได้อันรุ่นนี้แหละซะเนาะ <laughs> อันนี้ก็วีฮาร์ดคือกันเนาะ
200,000 แม่นแม่นตัวนี้ก็วีฮาร์คือกันแต่ว่าตัวนี้สิเป็นตัวน้อย
จะเป็นขนาดน้อยแน่
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาสีเขียวแล้วว่าไปให้เราเนาะ
แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ตัวนี้มันหลุบมาแต่เขายังบ่ได้ส่งคืน
มา แต่บริษัทเลย
แม่นยังบ่ทันได้ส่งคืนเขาเจ้าเขายังบ่ได้มา
โอ้โด
มีแต่โชว์ไว้ซื่อๆ
ย จ้ะพี่น้องเอ้ยเอาเสียเนาะตกลงสิเอารุ่นนี้แหละพี่น้องเนาะมีหลายอย่างเนาะอยู่ในนั้นเนาะ
แม่น
ทางบ่เสียง อยากได้หยังบ่ บ่เข้าเบิ่งบ่ทางนั้น
เอาไปเลือกเบิ่งเอาเด้อ
<laughs> เด้อเบิ่งอยู่พี่น้องมากับบ่เสียงมื้อนี้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
อาจารย์ถามอยู่นี่ก็บ่เซ็งก็สิขออนุญาตย่างเขาเบิ่งได้ซะเนาะ
<laughs> โอ้ยันว่าอยากมีแนวอยากให้ในเฮือนในซ่านนะ
เอาไปเลือกเบิ่งเอาเด้อ
โดยยังข้างในพุ่นแหละเนาะ โดยพี่น้อง
อยากได้หยัง
ก็มีหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้มีหยังเนาะนี่เนาะ
ตู้แช่บ่
ตู้เซ
ตู้แช่อย่างน้อยนี่
โดยตัวนี้ไฮเออร์
โตพี่น้องเอ้ย
โอ้ไปแช่พวก
แช่นอน
เซพวกอัน น้ำแข็งเนาะ
น้ำแข็งน้ำก้อนได้เบิดเลยของกินก็ได้
น้ำก้อน โดยเป็นซีนเป็นหยังเนาะ
ได้
โอ้พี่น้องเอ้ยมีหลายอย่างเลย
ราคาเท่าไหร่เนาะตัวนี้
แม่นตัวนี้ 7,000 บาท
7,000 บาท
แม่น
โอ้เอาไว้ก่อนว่าเสียงแพงโพด
ถามก่อนเนาะถามราคาก่อน
ลดได้อยู่รับประกันให้พร้อม
โดยผู้โอ้ผู้เนาะมีหลายอย่างหลายแนว
โดย
เครื่องซักผงซักผ้ามีเบิด
มันมีหลายแบบ เครื่องซักผ้าก็มีเครื่องปั่นก็มี
เครื่องปั่น หมักไหม้หมักตอก
โอ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ย
มาพี่บ่จัน
ก็ไปเลือกเบิ่งเลย
เชียงสนใจอยู่
สนใจตัวใดเจ้าน่ะ
ตอนนี้บ่เช็คยากป้านี่
<laughs>
อ่า บ่จัน
โอ้ สนใจเครื่องลงวัดลงว่า
ซื้อให้ข่อยแน่
เท่าไรน้องๆอันนี้เนาะ
ใกล้สิฮอดมื้อแล้วนี่
โดยคันตัวนั้นบ่220 บาท
220 บาทเอง
220 บาทได้บ่จัน
โอ้ยบ่จันก็บ่มีเงินซ้ำบัดนี้
อีก5มื้อนึงเด้
เงินเดือนก็ยังบ่ออกอยู่ <laughs> โอ้อีก5มื้อนี่สิได้เข้าอัน ใส่บาตรได้เนาะ
แม่นสิเข้าห่อข้าวประดับดินเลยพี่น้อง ก็เลยย่างมา
โดย สะดุดตาตัวนี้
นี่ก็สะดุดตานี่แหละตั้งนี่
เครื่องอย่างอื่นบ่สนบ่
บ่เอาไว้ก่อน
<laughs> อยากได้แต่อันนี้
ได้ตัวแบบเป็นหิ้วก็มีได้ค่ะ
นี่ได้นี่
โอ
บ่เซียง
แหละเนาะ
้พี่น้องเอ้ย
แบบเป็นหิ้วก็มีได้หามาใหม่
อันนี้ก็มีได้บ่จัน
มีหลายอย่างเลยนี่งามเนาะ
หลายอย่าง ตะกร้าอันนี้นั่นไปทาง นั่นไป
สิเป็นของผู้หญิงตัวนี้เนาะ
ตัวนี้มาใหม่
พี่น้องเอ้ยตัวนี้ บ่เสียงสนใจตัวนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยไว้เงินเดือนออกก่อนเด้อ
มีได้คันลงใส่บาตร
เงินเดือนออกกันซะพี่น้อง
อีก 2-3 มื้อ
2-3 มื้อเนาะ
<laughs> โดยป้าสนอเอาพัดลมพุ่นแหละบัดนี้
พัดลมบ่ หน่วยน้อยบ่ว่าจัน
ตัวมีหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
หน่วยเนาะ
โอเค อันแบบลองให้เบิ่งหน่อยเด้อ
สิไปลองเปิดไฟให้ก่อนเด้อ
เอา2 สีเลยพี่น้องเอ้ย
โดยเดี๋ยวลองเปิดไฟให้
ได้ไปให้ไผเนาะนี่ว่าจัน
ให้ทางสาวยาเพิ่นเนาะ
อ๋อสาวงามบ่
แม่นทางพระครูเพิ่นว่าอยาก ซื้อพัดลมให้เราอีกรอบหนึงว่าซั่นเนาะ ก็เลยให้ว่าจันนี้ มาซื้อพัดลมพี่น้องเอ้ยคิดว่าสิเอาตัวฮาตาลิเพิ่นแหละเมื่อก่อน
อาจจะดีบ่
แม่นมัน แพงโพด1,000 กว่าบาทน่ะเนาะ เพิ่นให้งบมา1,400
อาจจะดีนี่
ผู้ดีพออันเดียวพี่น้องเอ้ย
ตัวเดียวได้ตัวหนึ่งแต่ว่าครอบครัวเพิ่นบัดอยู่นำกันหลายคนบัดนี้เนาะ
ในตัวเดียว แม่นต้องแบ่งกันเนาะ
เอาต้องแบ่งเอานี่แบ่งสองอันไปก็ยังดีกว่าตัวนั้นใบหนึงเนาะว่าซั่น
แม่นถ้าเงินเดือนเล็กน้อยๆก็สิซื้อในอยู่ในกินไปให้เราเลยเนาะ
ได้เบิดสองหน่วยเลยเด้อโดย้
ได้แล้วบ่โอ โอเคสวัสดีพี่น้องเลยขออนุญาตจ่ายเงินน้องเพิ่นซะก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
อ้าวโอเคจ่ายเงินเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดย
โอ้ขายดีอยู่บ่มื้อนี้
โอ้เงียบเหงา
เงียบเหงาคือว่าจังซั่นเนาะบัดนี้
ฝนก็สิตกลูกค้าก็ฮอดบ่มี
แม่นเนาะฝนกำลังมาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ในตลาดเซโนเฮานี่เนาะ
แม่น แม่น
โดย
หากก็พอได้ขายอยู่
พอได้ขายเรื่อยๆเนาะ
โดย
เอาไว้มื้อหน้าสิมาอุดหนุนใหม่อีกเด้อ
โดยยินดีต้อนรับ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เดี๋ยวว่าจันสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ห้องน้ำห้องครัวของสาวยาเลยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยไปพบไปพ้อกับบ่าวจันไปเบิ่งกันเลยอ้าวกะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจันก็ได้มาฮอดหน้าเฮือนหน้าซานของเอื้อย ยาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมากะพร้อมผ้าพร้อมฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยป๊าโถเนาะผู้ ครึ้มผ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะ ทางเอ้ยยาเพิ่นกะอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าอยู่เนาะกับลูกกับเต้าบ่ได้ไปทางใดว่าซั่นมื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยไปสักมื้อนี้ว่าจันเนาะ ได้ซื้อพัดลมพี่น้องเอ้ยจำนวน2โตเนาะพี่น้องเนาะมาให้ ทางเอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย กะสิเข้าไปให้เพิ่นนำกันเนาะเป็นทางของ หลวงปู่พี่น้องเอ้ยเนาะหลวงปู่ปัญญาศิลาภรณ์พี่น้องเนาะ ผู้ที่เพิ่นเคยซอยสาวยามาแต่ใดนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นก็เห็นว่าบ่มี พัดลมเนาะพี่น้องเนาะยันว่าฮ้อนว่าซั่นเพิ่นก็ได้ให้เงินมา ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ พัดลมก็แพงแน่พี่น้องเอ้ยมันก็สิได้ขนาดน้อยแน่หน่อยนึงเนาะก็เป็นของไทยอย่างดีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะพี่น้องเนาะเข้าไป มอบให้เพิ่นนำกันเลย อ้าวโอเค สบายดี
สบายดี
สบายดีน้องล่ะ ฝนตกกันนี่เนาะ โอ้อยู่กับไผแน่เด้มื้อนี้
อยู่กับลูก
อยู่กับลูกอันผู้เป็นพ่อไปไสแหละ
พ่อก็อยู่
พ่อก็อยู่บ่โอ้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอาอัน บ่จันซื้อพัดลมมาให้เด้อ
โดย
เดี๋ยวมาเอาล่ะ <laughs> เดี๋ยว อ้าวโอเคเนาะเอามื้อนี้ไอ้เอาขนมมาฝากคือเก่าเดี๋ยวนุ่มเอาเด้อ
ขอบใจเด้อ
เดี๋ยว ใช้อันไอ้ไปทางไหนเลย
อ้ายไปเล่น
ไปดินแล้วโอ้เอาติดไม้หน่อยนิดนึง โอเค บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ไป
มันเพิ่นลำให้ดำหน้าแล้วบ่ได้เนาะ
โดย
โอ้โดย พากันเฮ็ดหยังอยู่กินข้าวกินน้ำได้บ่
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้
กินตำหุ่ง
ตำบักหุ่งโอ้เป็นแต่แซ่บอยู่ได้เนาะ
โดย
อยู่กันหลายคนกินแซ่บอยู่ดอก <laughs> มาแต่ละมื้อก็บ่ค่อยพ้อเนาะ
โดย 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 เอื้อยบ่ได้อยู่ไปกับไปเก็บหมากยาง
เก็บหมากยาง
โดย
ไปเก็บอันนั้นยางนี่บ่
โดย เก็บหมากมันนะ
เก็บหมากมัน
โดย
เอาหมากเพิ่นก็จ้างคือกันบ่
บ่ได้จ้างไปเก็บแล้วมาขายหันในเฮือนหลัง
โอ้แบบว่าไปหาเก็บเอาแล้ว มาขายเพิ่นรับซื้ออยู่บ่
โดยโล2,500
โลละ 2,500 โตพี่น้องเนาะ2,500
โดย
กีบเนาะ
โดย
โอ้เป็นเงินไทยจักบาทเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ประมาณ10 บาทเนาะประมาณ 10 บาทนะโลหนึ่ง10
โดย
บาทโอ้ เก็บแต่ละมื้อได้จักโลก็
ได้20 โล
ได้20 โลพี่น้องเอ้ย 2 10 20โอ้ได้หลายเติบอยู่ได้ซะเนาะมื้อหนึ่งเนาะ
โดย โดย
<laughs> พอได้ซื้อเนาะ
โดย
โดยน้องอุดกับบ่อยู่ซ้ำไปหาดินแหละ
หาเล่น
ตากฝนอีกแล้วเนาะ
โดย
เป็นจังไดนอนกลางค่ำกลางคืนบ่ได้มีบ่พัดลม
บ่มี
บ่ได้มีซ้ำเนาะ
โดย
อันนั้นแหละทางหลวงปู่เพิ่นว่า เห็นว่าบ่มีพัดลมเนาะ เพิ่นก็เลย
โดย
ซื้อพัดลมมาให้มื้อนี้
โดย
มักอยู่บ่
มัก
<laughs> เนาะก็นอนเฮือนก่อเนาะยามร้อนก็ร้อนเด้พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายามหนาวนี่สิอุ่นแน่เนาะ
โดย ลูกสาวก็จมอยู่ฮ้อนแล้วว่ะ
แม่นบ่ลูกสาวผู้ใหญ่นั่นบ่
โดย แม่อยากได้พัดลมอยากได้เฮาบ่มีเงินลูกเอ้ย
เพิ่นอยู่บ่มื้อนี้เพิ่นอยู่พุ่นบ่
อยู่นะ
ดินน้ำหมู่อยู่เฮือนอันดังเก่าพุ่นเนาะ
โดย
แซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดย อันแต่ว่าปลั๊กไฟนี่มีอยู่บ่
มี
มีอยู่เนาะได้อยู่เนาะปลั๊กไฟเนาะ
โดย
โดยห้องน้ำนี่ทางไอ้สร้างเพิ่นกลับมาแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่เนาะ
โดย
เพิ่นบอกกับบ่าวจันแล้วว่าประมาณอีก มื้ออื่นนี่แหละเพิ่นสิมาว่าซั่นเนาะ
โดย
แม่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า หากก็แล้วเวียก ทางเฮือนของน้องนาตีเพิ่นพู้เนาะเพิ่นไปนอนอยู่พุ่นโอ้เฮิงเติบเลยเนาะ
โดย โดย
ทางลูกทางเมียเพิ่นเป็นจังได
อยู่ทั้งลูกทั้งเมียเพิ่นก็
<laughs> โดยทางไอ้สร้างก็ ฝากมาอยู่เนาะ
โดย
ถ้าได้เมื่อทางนั้นก็เบิ่งถามเบิ่งให้เด้อเราอะเนาะ
โดย
<laughs> เพิ่นมาเยี่ยมจักเทื่อก็
เพิ่นบ่ได้มาเลย
บ่ได้มาเลยบ่
เพิ่นไปแล้วบ่ได้มาวานนี้หั่นเพิ่นฝากเงินมาให้เมียเพิ่น300,000
โอ้ เพราะว่ามันไกลเนาะ
โดย
สิเดินทางมาก็ไกลพี่น้องเอ้ยโอ้โดยเป็นจั่งใดซะอันห้องครัวห้องหยังเจ้าเข้าไปจุแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่เนาะ
โดย
ยังรอไอ้สร้างเพิ่นมาสาบซะก่อนเนาะ
โดย
มาโบกมาสาบแล้วก็ใส่ประตูนี่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ทางหลวงปู่เพิ่นก็ฝาก มาอยู่เนาะว่าอ๋อยังบ่แล้วบ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยแต่ก็
โดย
ยังสองขั้นตอนนึงดอกพี่น้องเอ้ยยังแต่โบกกับใส่ประตูนี่ก็แล้วแหละเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยเอาซะเนาะก็ส่วน น้ำเนาะ ส่วนน้ำส่วนในนี่ ก็หิวข้าวคือเก่าได้นี่เนาะ
โดย
เพราะว่ามันบ่มีใดเนาะ
โดย อยู่คือเก่าแหละบ่มีใด
<laughs> พี่น้อง ก็ยังดีกว่าเมื่อก่อนอยู่เนาะไป
โดย
ป่าไปดอนพู้นพี่น้องเอ้ย
โดย เอื้อยได้ชำนี้แล้วเอื้อยก็ดีใจ
ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะโอ
เอื้อยหาเองบัดนี้
้
คอยหาเอง
เป็นจั่งใดซะข้าวน้ำนี่ยังพออยู่พอกินอยู่บ่
ยังอยู่ยังชอบหนึ่ง เอื้อยชื่อ
อันว่าเจ้าซื้อเอาบ่
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ยดำนาสำนักก็เกี่ยวข้าวอีกนี่เนาะ
โดย
เกี่ยวแล้วก็ไปเกี่ยวเอาพี่น้องเอ้ยเกี่ยวแลกเอาข้าวเอาน้ำเนาะ
โดย โดย
หากันหลักๆก็3คนพี่น้องเอ้ยพ่อแม่แล้วก็ผู้เป็นเอื้อยกกหั่นเนาะ
โดย
โดยเอาพี่น้องเอ้ยนี่ก็เอาพัดลมมาให้เนาะบ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนซ้ำ <laughs>
โดย บ่มีก็บ่เป็นหยัง
โดย ก็
เอื้อยหา
พากันอยู่มื้อนี้เนาะบ่ได้ไปไสฟืนไฟก็ใต้สะดวกสบายเนาะ
โดย โดย
กลางค่ำกลางคืนพี่น้องก็เสียค่าไฟนำเพิ่นจักเดือนได้ก่อนนี่ค่าเข้า
หาก็ได้เดือนหนึ่ง
หาก็ได้เดือนหนึงเนาะ
โดยวันที่เช้ามื้อนี้เพิ่นก็มาเก็บแล้ว
โดยพี่น้องเอ้ย
บ่แพงดอกบ่าวเอ้ย
เจ้า มันก็บ่ได้ใช้หยังหลายเนาะ
โดย
มีแต่ใต้แล้วก็
28,000
28,000
โดย
โอ้ 28,000 กีบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ต่อเดือนเนาะ
โดย
โอ้ถือว่าถูกอยู่ได้ซะเนาะนี่แถวบ้านบ่จันพุ่นอ้อย เฉพาะเฮือนบ่จันเองนี่แสนปลายเดือนหนึงเนาะ
โดย
ก็มันมีตู้เย็นเนาะมันมีหลายอย่างในพัดลมพี่น้องเอ้ยแต่เรานี่บ่ได้ใช้หยังเนาะก็เอามาเพิ่มมัน
โดย
<laughs> ไฟให้เจ้าอีกหน่อยนึงเนาะ
โดย
<laughs> ก็ใช้ตอนที่ว่ามันร้อนเอาเด้อเนาะถ้ามันบ่ร้อนก็ปิดไว้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ลูกสาวได้นอนอยู่ห้องบ่
โดย
นอนอยู่ในห้องมันก็อยากมันร้อนนี่เนาะ ซื้อมาให้2โตเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
<laughs> เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เป็นพ่อก็อยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดไปสั่งอยู่
อยู่ฝนอยู่ในฝนตก
โดยพี่น้องเอ้ยเจ้าไปซะเนาะไปอันเดียวว่าจันสิเลาะเบิ่งห้องน้ำห้องในสักเล็กสักน้อยให้ทางหลวงปู่เพิ่นเนาะ โดยทางเจ้าก็เอาเก็บไว้เด้อโดยเมื่อใส่ไปใส่เบิ่งเนาะแต่ว่าว่าจันลองมาเรียบร้อยแล้วว่าได้อยู่เนาะ
โดย โดย โดย
เป็นยี่ห้อ อีฮักว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินแกะกิน
แกกินไว้ให้อ้ายกินนำเด้อ
โดย
สำนักก็เข้าโรงเรียนอีกแล้วนี่เนาะ เข้าเด้อเจ้าก็เด้ออ้าว
แน่ แกะก็หมดแหง
<laughs> เลย
เก็บเอาลูก แม่บ่แกะขนมกะ
<laughs> อ่ะ โอเคเนาะ เอาเนาะก็สำหรับเงินที่ซื้อ พัดลมเนาะพัดลม2โตพี่น้องเอ้ยมาให้เจ้ามื้อนี้เนาะก็เป็นทาง หลวงปู่คือเก่าเนาะ
โดย
หลวงปู่ปัญญาศิลาพรพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่วัดอัมพวันเกน้อยเนาะอำเภอเมืองกาฬสินธุ์คนที่ซอยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานหลังนี้ให้เจ้านี่แหละ
โดย โดย
เพิ่นก็บ่ได้ป้าได้ถิ่มว่าซั่นเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเจ้าคือเก่า
โดย
ฝากความคิดฮอดคิดถึงมาคือเก่าว่าซั่นเนาะเป็นจังใดข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นว่าเนาะ พังเบิ่งมันผู้แหละว่าซั่น มันแดงมันควายผู้แหละเพิ่นสิมาดิ้นน้ำว่าซั่นเนาะเพิ่นอยากมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยก็มีแต่
โดย โดย
ຮັກສາເອົາເຈົ້າກັນเนาะ
โดย
แนวใดมันสิงามสิสะอาดสะอ้างหน้าเฮือนหน้าซานก็ ปัดกวาดเบิ่งเด้อ ยันเพิ่นมาเนาะให้มันสวยมันงามพี่น้องเอ้ยสม
โดย
ที่เพิ่นช่วยเหลือเนาะ
โดย
โดยก็สุดท้ายนี้เนาะก็อยากให้ทางสาวยาและลูกเนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เนาะขอบใจเพิ่นแน่เด้อ
ขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อครูเอ้ยความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
โดยเนาะก็อยู่ดีมีแฮงเนาะให้เป็นโฮมโพโฮมไซให้
โดย โดยเอื้อยก็บ่จักคำเว้า
แบบนี้เนาะ <laughs> โดยมีแต่ บ่มีหยังหลายดอกเนาะเพิ่นอยาก มีแต่ บ่หวังคำขอบคุณใดๆดอกแต่ว่าเพิ่นก็
โดย
อยากเห็นเจ้านี่เนาะเดินด้วยตัวเองได้ก็พอแล้วว่าซั่นเนาะ
โดย
มีแต่เฮ็ดแต่สร้างพากันหาแนวใส่เฮือนใส่ซานบัดนี้เนาะแนวใดมันขาดเดือแนวเป็นตู้ยงตู้เย็นเป็นโทรทัศน์ทีวีอยากได้หยังก็หาเอานำเนาะ
โดย โดย
เพิ่นซอยส่ำนี้ได้ก็โอ้ดีใจหลายเลยเนาะ
โดยช่อยชำนี้ก็เอื้อยดีใจแล้ว เอื้อยหาเอง
มีวันพักวันเสาร์เลยพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เฉพาะเราเองนี่ก็คือสิบ่มีมื้อนี้ดอกเนาะอันนี้เนาะ
โดย
ก็คงสิหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยจังสิได้เฮือนดังส่ำนี้เนาะ
โดย
โดย
ดีใจแล้วเอื้อยชำนี้ก็ ใครก็อยู่เฮือนหลังน้อยอันนั้น
โดย
เอื้อยก็ดีใจแฮงอะลี
<laughs>
<laughs> นอนก็คักบ่ได้หนาว บ่ได้หยังบัดนี้
ยามร้อนยามหนาวก็บ่ต้องย้านเนาะฝนตกฝนดินก็พี่น้องเอ้ยบ่ได้รั่วบ่
โดย บ่
บ่มีเลยรั่วเนาะ
บ่มี
ถือว่าสร้างเฮามาตรฐานอยู่ซะพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> พวกสังกะสีก็เป็นแผ่นลูซิ่งอย่างดีเนาะเพิ่นให้เนาะ
โดย
ก็ มาพังกันต่ออีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นทางหลวงปู่ว่าอยาก ทาทรงทาสีให้อยู่เนาะ
โดย
ให้มันงามแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็อันนี้ก็โอ้โตเนาะถ้าได้สีอีกยังงามแล้วพี่น้องเฮือนเรานี่
โดย
<laughs> โดยเอาซั่นเนาะจังซั่นเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูปให้ทางหลวงปู่เพิ่นเบิ่งนี่เด้อ
โดย
โดย เอาเนาะจังซั่นมื้อนี้ บ่าวจันลาก่อนเด้อซะเด้อโดยเดี๋ยวบ่าวจันขออนุญาตเข้าไปอัปเดตเบิ่งห้องนงห้องน้ำให้เพิ่นเบิ่งแน่เนาะ
โดย โดย บ๊ายบาย
ก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็ยังอีกจักมื้อสองมื้อพุ่นแหละเนาะไอ้สร้างมื้ออื่นไอ้สร้างเพิ่นก็สิมา
โดย
โบกมาใส่ประตูประต่างให้เรานี่ก็พร้อมใช้งานบัดนี้เนาะจูพื้นจูไฟอยู่ข้างในพุ่นเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย โดย
<laughs> สะดวกสบายบัดนี้เนาะ
บ๊ายบายแม่ลูก บ๊ายบายสบายด
โดยสบายดีเนาะสบายดีแล้วล่ะเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
ี โดย
เอาเข้าไว้เด้อนี่เด้อ เจ้าสิเอาสีหยังของเจ้า เอาสีนี้บ่ให้เอื้อยเจ้าสีไหนซะ บ่ โดยพี่น้องเอ้ยเอาเข้าไว้เด้อบัดนี้เด้อ
อันนี้เด้อ
ไปเอาเข้าไว้เอาเข้าไว้ <laughs> ผู้พี่น้องเอ้ยห้อง ในห้องเราก็เนาะ ก็ยัง ได้แต่คัดมันพี่น้องเอ้ยก็ ส่ำนี้ก็โอ้ยเนาะสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย นี่พี่น้องเนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องครัวพี่น้องเอ้ย ทางสาวยาเพิ่นเนาะ แต่ก็ยังขาดแต่ใส่ประตูนี้พี่น้องเอ้ยใส่ประตูแล้วก็โบกเนาะ ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติเรียบร้อย เป็นหลังใหญ่หลังงามพี่น้องเอ้ยติดห้องน้ำติดเฮือนเนาะ ทางหลวงปู่เพิ่นก็ถามมาอยู่เนาะยังบ่เห็น ห้องน้ำห้องครัวที่มันสำเร็จเสร็จสิ้นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่จันไก่ บ่ได้ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนาะ โดยก็ยังบ่ทันแล้วคักพี่น้องเอ้ยอีกมื้ออื่นเนาะไอ้สร้างว่าสิมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ขนาดส่วนขนาดนี้ก็กว้างขวางเนาะ เอ้าบ่เสียง <laughs> สบายดี
อีกรอบหนึงเนาะ
<laughs> เป็นนี่ได้ส้นพล
นั่งเมื่อลอยกลางสายฝนพี่น้องเอ้ยก็บ่แม่นกลางดอกเพราะว่าฟ้าฝนตกเลยเข้ามาส้น
อ๋ อตัว เข้ามาส้นเนาะ
นี่แหละ
ห้องครัวสาวยาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เข้ามาเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยห้องครัวห้องน้ำเนาะ
ห้องน้ำห้องในอันนี้ก็สิเป็นบอนจูพื้นจูไฟแล้วว่าเสียงบอนเจ้านี่
มื้อนี้บ่
แม่น
ข้างในพุ่นนี่สิเป็นห้องน้ำเนาะ
แม่นถ้าบ่อยากโบกก็ได้อันนี้เนาะเราอันไอ้สร้างเพิ่นก็แบบ ละเอียดคักพี่น้องเอ้ย
ละเอียด
อัน
แบบนี้ธรรมชาติดี
แม่น
ในห้องครัว
ก็ มีแต่อัดประตูแล้วก็ใส่ไม้นิ้วบงนี้เนาะแล้วก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
นี่เพิ่นก็เนาะ โอ้
อันนี้ก็สิเป็นมงของน้ำแล้ว คักพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอาจารย์พามาเบิ่งก่อนเนาะโอ้โธ่พี่น้องเอ้ย เราก็ตั้งโถส้วมเรียบร้อยเนาะแต่ว่าเรายังบ่ทันมี อ่างน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็น่าสิเอาเป็น กระถางใหญ่ๆก็ได้เนาะอันนี้เนาะ แต่ว่าเรายังบ่ได้ใช้งานว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราก็ รอให้สำเร็จเสร็จสิ้นซะก่อนว่าซั่นเนาะ เพราะว่าไอ้สร้างก็ ว่าสิโบกว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ โบกแล้วก็ บางที่ก็สิให้ไอ้สร้างเพิ่น ก่อเนาะ ก่อแบบอ่างน้ำให้เราสักเล็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ยพอได้ให้เรา ตักน้ำมาใส่ให้อาบเนาะอยู่นี้พี่น้องเอ้ย ก็ เราก็ยังบ่ทันได้จู้พื้นจู้ไฟใส่ซ้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นบอลจู้ฟืนจู้ไฟแล้วเนาะ ก็ ถือว่ายังอีกมื้อนึงก็ได้เอาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ไอ้สร้างเพิ่นมาเฮ็ด เพราะว่าตอนนี้ไอ้สร้างเพิ่นอยู่เฮือนน้องดาตีพูนพี่น้องเอ้ยเราบอกว่าวันเสาร์เนาะวันเสาร์แล้วว่าซั่น โดยแล้วก็สิมาเฮ็ดเฮือนของสาวยาต่อบัดนี้เนาะก็ บ่เฮิงดอกพี่น้องเอ้ยพร้อมใช้งานได้แล้วเนาะ มีแต่ สาบเนี่ยก็ใส่ประตูนี่ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเนาะกะโอเคพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวจันกะถ่ายห้องน้ำห้องครัวของสาวยาอีกรอบหนึ่งเนาะ ให้ทางหลวงปู่เพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางหลวงปู่เพิ่นว่ายังบ่เห็นห้องน้ำห้องครัวสาวยาว่าซั่นพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะบ่าวจันกะมามอบพัดลมพี่น้องเอ้ย สองโตเนาะ ให้ทางสาวยาเพิ่น แล้วกะมาอัปเดตห้องน้ำห้องในนำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มากะอ้ายช่างกะยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันแล้วทั่วเสร็จสิ้นสมบูรณ์ปานใดพี่น้องเอ้ย กะยังบ่ขั้นตอนดอกเนาะพี่น้องเนาะ ยังอีกมื้อสองมื้อก็คือสิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกดินเนาะ ทางสาวยาเพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เฮือนอยู่ซานกับลูกกับเต้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้เนาะ ก็ลำไฮ่ลำนาก็แล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย หาเวียกเฮ็ดงานทำก็ยากเนาะ ไปเก็บหมากยางแล้วว่าพี่น้องเอ้ย มาขายว่าซั่นเนาะ พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวพี่น้องเอ้ย กะแนวใดกะมาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทางสาวยาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กะเฮือนซานห้องน้ำห้องครัวกะเสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย บัดนี้มีแต่หาต่อเติมเนาะ หาต่อเติม หาเครื่องเข้าเฮือนเข้าซานพี่น้องเอ้ย กะหาเองแล้วว่าเนาะ บัดนี้เนาะ แล้วก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย ไล่ส่ำนี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนแล้วก็หลังใหญ่หลังงาม ซึ่งเป็นทรงโมเดิร์นอย่างดีพี่น้องเอ้ย <laughs> สำหรับแบบห้องน้ำกับห้องครัวแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่าวจันเฮ็ดแบบปรับแบบกะทันหันแน่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนกะสิเฮ็ดแบบแยกเนาะ แต่ว่าเพิ่นให้จงทางพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้จงทางเข้าหลังพู้นแหละเนาะ หลังแดงๆ พู้น เพิ่นให้จงประมาณ 2 เมตรว่าซั่นพี่น้องเนาะ ก็เลยยับเข้าเนาะพี่น้อง ยับเข้าก็ได้เป็นติดเฮือนลาวแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ก็งามอยู่เนาะ คัก สะดวกสบายพี่น้อง ติดเฮือนเลย บ่ต้องไปไกลเนาะ เอา โอเคแท้พี่น้องเอ้ย สำหรับเงินทั้งเบิดทั้งมวลเนาะ ที่ซอยสาวยามาทั้งเบิดนี่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นเงินของทางหลวงปู่เนาะ หลวงปู่ปัญญาศิลาภรณ์ อยู่วัดอัมพวันแก่น้อยเนาะ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์พี่น้องเอ้ย กะเพิ่นได้ชดช่วยสาวยามาพี่น้องเนาะ กะหลายพอสมควรแหละพี่น้องเอ้ย กะดีใจเนาะพี่น้องเนาะ แทนสาวยาเพิ่น จั่งใดกะบ่าวจันต้องขออวยชัยอวยพรเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณทางหลวงปู่หลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ให้หลวงปู่เนาะ อยู่ทางฝั่งไทยกะจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้สุขกายสบายใจพี่น้องเนาะ ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้แก่ลูกหลานแบบนี้ตลอดไปเด้อเนาะ สาธุ อายุมั่นขวัญยืนพี่น้องเอ้ย โดย เอา สำหรับมื้อนี้เนาะ บ่าวจันกะสิลาพี่ลาน้องส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวจันกะมากันสามคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มากับบ่าวบุญ บ่าวเสียงน้อยเนาะ นั่งรถบ่าวบุญมา เจ้า กะบรรยากาศกะครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ฝนโปรยปรายเนาะ โต ข้าวในนากะเขียวชอุ่มพี่น้องเอ้ย ยามเดือน 8 เดือน 9 เนาะ ฝนตกดิน บรรยากาศกะชวนนอนพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวจันลาพี่ลาน้องส่ำนี้ก่อน ไว้พบไว้พ้อกับบ่าวจันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สบายดี